มากลิลลี่
มีผู้ชายเข้ามาพี่ใจคอไม่ดีเลยอ่ะ episode นี้ คนที่ตื่นเต้นที่สุด พี่รู้สึกว่าจะเป็นลิลลี่
หนูขอพูดคำนี้ค่ะ เก็บอาการหน่อยลูก
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะหนูชอบ
หนูขาหนูไม่เคยเจอผู้ชายเหรอคะเขาบอกต้องถอดด้วยอ่ะ ผู้ชายถอดอ่ะลิลลี่ก็อีกอีกครั้งหนึ่งนะพอเห็นผู้ชายเดินมาหนูนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยหนูควรจะมาอยู่กับพี่ หนูมาอยู่ทีมนุ้ยมะเพราะพี่ก็เห็นผู้ชายไม่ได้
แต่อบอุ่น
เชิญพ็อปเลยครับ
อุ้ยคือเห็นพอปุ๊บหล่อมาก ไม่อยากจะพูด
ขึ้นเตียงเลยครับผู้ชาย อ่ะน้องเตรียมถอด bathrobe ด้วย อ่ะนายแบบถอด underwear ด้วยครับ
แล้วเราตกใจไหมตอนที่เขานั่งเข้าไปในนั้น แล้วอยู่ดีก็ถอด
ตกใจมาก
มากตอนนั้นหนูไปถามพี่ใหญ่บอกถอดทำไมคะ พี่ใหญ่บอกว่าเขาก็จะได้มี inner ไง
ก็หนูไม่รู้หรอกว่าพี่ใหญ่เขาขาถอดอยู่แล้ว
เกี่ยวนะนี่
นี่จะนี่จะบอกว่าถ้าเป็นดีเจนุ้ยนะฮะ ไม่มีตกใจเลย อาการตกใจไม่มี
พี่ไม่มีตกใจ อันดับแรกพี่ติดต่อทีมงานก่อนเลย บอกทำไมไม่เรียกพี่มาดูแคมเปญนี้ อันดับที่สองพี่จะมุดเข้าไปในผ้าห่มดูก่อน ว่าถอดจริงหรือเปล่า เพราะคนทางบ้านสงสัยว่าถอดจริงไหมถอดจริงไหมฮะ
เขาถอดเป็นอะไรอ่ะก่อนเป็นเสื้อกางเกงบ็อกเซอร์
ใช่ค่ะมันจะมีเหมือนมีชั้นหนึ่ง
เขาก็ถอดออกชิ้น
ถ้าถอดหมดก็ไม่ไหว
คือคือคือทำบิวเรานั่นเองทำให้เรารู้สึกว่าภาพนี้ต้องเซ็กซี่ ภาพนี้ต้องออกมาเป็นยังไง อี พี นี้พี่เกดกับเอ่อพี่คริส
ครับ
ตีกัน
ตีกันใช่
หา The Face หรือ Survivor
อ่า
พี่หา Survivor หรือพี่หา The Face ค่ะ
คริส
วันนี้หนูต้องสู้เพื่อน้องแล้วนะ
you ควรจะสู้เพื่อน้องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
หนูสู้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ถ้า you อยากจะให้เด็ก you outstanding shine อยากมีโอกาส you have to win a campaign แค่นั้นเอง
ตอน mentor แบบว่ามีปะทะคารมกันน่ะพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง พี่อยากพี่อยากรู้เพราะว่าพี่เห็นแต่ละคนก็นั่งแล้วแบบ
พี่คริสยืนแบบมือสั่น พี่คริสแบบตัวสั่นหมดเลย
อะไรไม่ถูกเลยใช่
ใช่ ทุกคนอาจจะคิดว่าทุกอย่างมันมีสคริปต์แต่จริงๆมันไม่มี
มีอะไรที่เรารู้สึกแสดงความคิดเห็นแบบว่าต่อ mentor คนอื่นไหม
ถ้าเกิดฉันเป็น mentor ฉันจะทำประมาณพี่ลูกเกดเลยคือ เราสร้าง The Face มาแล้วมี mentor แล้วนั่นมันคือหน้าที่ของ mentor ที่จะพยายามให้ทีมตัวเองชนะ มันคือหน้าที่ของเขาฉันรู้สึกเขากำลังทำ duty you're doing your duty do it
พี่ดูรายการอยู่เลยอะตอนนี้ มันคือไฮไลท์อะตบมือ Episode ต่อไปฮะ
แคมเปญ The Wedding Day ครับ
Episode นี้มีคุณอนันดามาด้วย
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ มีใครบางคนออกนอกหน้ามาก
นี่
แฟนหนู
เขาควรเป็นแฟนหนูค่ะ
พี่อนันดานะคะ
เอาทำไมทีมเหลือน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงแต่คนนี้น่ากลัวที่สุดนะคะ นี่ เป็นผู้หญิงอย่า อย่า อย่าขนาดนี้ลูก
อนันดาเขาหล่อเขาหล่อด้วย เขาหล่อมาก เขาควรเป็นแฟนหนูอ่ะ ตื่นค่ะ
แต่เทปเนี้ย อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่พี่ปวดหัว เครียด เครียดที่สุด เริ่มจากเอ่อตอนที่พี่ตือเริ่มแบบว่าคอมเมนต์เยอะๆ แล้วก็ mentor ก็เริ่มแบบว่ารู้สึกแบบว่าทนไม่ไหวเหมือนกัน พี่อยากรู้ว่าพี่เกดอะ mentor เกดพี่ลูก mentor ลูกเกดอะกับพี่ตือวันนั้นมันมันมันขนาดไหนอะ
คือพี่เกดเขาก็ก็ก็โกรธในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยเรื่องชุดด้วยเรื่องหลาย ๆ อย่างด้วยเรื่องที่ป้าตือคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โกรธแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเขาเรียกว่าอะไรอะก็ก็
เหวี่ยง
เออประมาณนั้นใช่
เหวี่ยงไปเลย กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
ไม่สวัสดี
พูดพี่เกดพี่ไม่ให้สัมภาษณ์พี่จะกลับบ้าน
ใช่แล้วเดินไปเลยแล้วผ่านหน้าพี่ตือไปออกไปเลย
สะเทือนใจ
สะเทือนใจ
สะเทือนใจมาก
เตือนใจ
ที่พี่ดูแล้วเครียดอ่ะดูอยู่ที่บ้านแล้วเครียดจริงอ่ะอีกหนึ่งเรื่องก็คือห้องดำ
ห้องดำ
ห้องดำเครียดมาก คนดูยังรู้สึกเครียดเลยอ่ะน้องๆเครียดกันไหมฮะ
เครียด
คนที่เข้าไปในห้องดำทีมพี่เกดส่งมาปรางกับนัตโตะใช่ไหมฮะ ทีม บี ส่งแพรวเข้าไป
เป็นครั้งแรกที่พี่คริสชนะด้วย
เออ
ใช่
เป็นครั้งแรกที่ทีมคริสชนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราอ่ะเข้าไปสองคนอ่ะ
ก็คือนัตโตะกับมะปรางจะสนิทกันมากแบบ ถ้านอกนอกรายการจะรู้ว่าเราคุยกันทุกเรื่อง แล้วพอมันเป็นวันนั้นด้วยสถานการณ์แบบนั้นเราแบบว่ามันเลือกยากมากอะอยากให้เขาอยู่ แต่ตัวเราก็อยากอยู่
ส่งมาทำไมสองคนคะ พี่เกดไม่คิดว่าจะโดนตัดออกไปทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ก็แล้วแต่น้อง น้องคิดจะทำไงน้องก็
นัตโตะนั่งโอ๊ยปวดหัว
สนุกจังเลย
มาปรางลงมาไปมาปรางลงมา
ก็วันนั้นเหวี่ยงเหวี่ยงทีมงานเหวี่ยงหมดเลย คือแบบหนูไม่เข้าใจเหมือนที่บอกว่าเดินออกจากรายการหนูยังไม่เข้าใจอะไรเลย